สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะพามาดูการสักคิ้วลายเส้นทับคิ้วสไลด์เดิมและเติมสีปากในรอบปีด้วยนะคะ คิ้วนี้ที่เคยพังมาก่อน คลิปวิดีโอก่อนๆลูกค้าอาจจะจำได้นะคะ ที่ท่านใดเคยติดตามช่างพัดอยู่เรื่อยๆค่ะ ก็จะเห็นว่าคิ้วนี้พัดได้อัพประมาณ สองถึงสาม คลิปได้แล้ว หลังจากที่ลบด้วยน้ำยาไปหนึ่งครั้งนะคะ เมื่อสองปีที่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ได้มีทรงคิ้วที่สวยงาม ลูกค้าบอกอยู่ไกลแค่ไหนก็มา เพราะว่าไว้ใจช่างพัดไปแล้วช่างพัดก็ไม่กล้าไว้ใจช่างที่ไหนอีกเลย
นอกจาก
ก็ขอขอบคุณลูกค้ามากนะคะ ที่ไว้ใจตลอดมา คิ้วที่เคยทำฝุ่นทำสไลด์มาแล้ว จะมาทำเป็นคิ้วลายเส้นได้ไหม ตอบว่าได้ค่ะ แต่ต้องดูด้วยนะคะว่าคิ้วเดิมสีจางพอที่จะทำเส้นได้ไหม แต่ลูกค้าท่านนี้ก็คือเป็นคนที่ชอบคิ้วเข้มค่ะ คิ้วเดิมก็ยังมีความเข้มอยู่ แต่ว่าเติมเส้นเข้าไปอีกนิดหน่อยก็ยังได้นะคะ เพราะว่าลูกค้าชอบคิ้วเข้ม แต่ก็ยังเข้มพองามนะคะ ไม่ได้เข้มแบบว่าปิงดำลอยมาเลยนะคะ ถ้าสนใจสักคิ้วทรงสวยๆ ไม่ว่าจะเป็นคิ้วแบบไหน คิ้วแบบฝุ่น แบบออมเบร แบบสไลด์ แบบคิ้วลายเส้น สามมิติ หกมิติ หรือคิ้ว hair stroke ช่างพัดก็ยินดีรับสักทุกรูปแบบนะคะ รับลบและแก้ไขคิ้วพังทุกรูปแบบด้วยค่ะ รูปภาพช่างพัดอาจจะไม่สวยนะคะ เพราะว่าแต่งภาพไม่เป็นถ่ายกล้องสดยังไงก็ลงอย่างนั้น ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ สนใจสอบถามและจองคิวล่วงหน้าโทร ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า เก้า ช่างพัดเปิดร้านอยู่ที่สุขุมวิทซอย เก้าสิบห้า ตลาดบางจากค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ